สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับในเกม Minecraft ตอนนี้ผมก็ ซอมบี้ก็ช่วยด้วยซอมบี้ก็กำลังตอดแล้วผมก็จะตายในที่สุด ผมอะเมื่อกี้ผมโดนซอมบี้ ตบตายก็ไม่เป็นไรคราวที่ผมจะแก้แค้นวางอาจอยู่ในเล้าไก่ค่ะเอาลืมไปอีกฝั่งนึง เอาไหนอะนี่ เฮ้ย สวัสดีครับ ดาบอยู่ไหน โอเคดาบนี่ยา อุ้ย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 อ้าแกะค่ะ
ฆ่าแก
ว้าไอ้ไก่ยังอยู่ โอ้ยไหนๆเจ้าก็ยังอยู่อันนี้ไป โอเคนะโอเค เฮ้ยอย่านะอย่าไปนึง อย่าไปเลย นะ โอ้โหตกใจ
เขียวนี่ก่อน
ไงวันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันดีกว่า โอ้ยชิคก็
เองจะลงไปเอา
ว้ายจ้าจ้าจ้า อุ้ยบางอาจถือพั่วมา เออกดผิด แล้วก็
ตายเข้าไปก็ตายรูปเสร็จต้องเกิดที่บ้าน นอนกันดีไหม
นอนแป๊บ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะใจเย็นๆนะโยม ฮ่าโยมโดนเผา ว้ายว้าย
ของอย่างเยอะ
ว้าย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 โดนเผา ว้าย
เพิ่งลงไปเลย
เย่อะไร อันนี้แหละโอ้ป้องกันไฟด้วยนะเนี่ย อ่านออกแค่เดียว เฮ้ยนั่นมันคือ what the fuck ใคร เย้ ตึมเย
ไม่เกิด้ คุณก็จะไม่เกิดเลย
เดี๋ยวเราขอเผา ปลาที่เราตกมา โอ้โปเตโต้เอามา ปลา ขอไปไถ อาหารของ ABC ก่อน มีอะไรมาให้หมด
ไม่ขอเอาสายมันไปก่อนนะ
ไม่เอาอยากสร้างบ้าน โอ้โหมันเอาไปหมดแล้วทีนี้มันอะไรอ่ะ แดงๆอ๋อ ต้นไม้นะว่า เย่ เย่เย่เฮ้ยมันข้าว เต็มเลย เย่ เย่ไหม โอ้ทำ สร้างบ้านดีกว่า ตรงไหน ไม้ โอ้โหไม้โคตรเยอะ เนี่ยบ้าน นี่ดีกว่า กดตรงนี้ออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันไปทางนู้น หมู
ทำไม
นึกว่าตัวซอมบี้
ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ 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 นี่ ประตูเราเอาตรงฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ดีกว่า ประตู ประตูประตู ขวานะขวาอยู่นี่ ว่าจะไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวค่อยตกแต่งอีกที อาจจะมีเสียงรบกวน มากมายหลายต่อ อย่า นี่ตรงนี้ตรงนี้อีก แล้วก็บ้านแค่นี้ไม่ใหญ่มากมายขอให้อยู่ได้ก็พอ ว่างั้น นี่ตรงนี้ตัดไม้ตรงนั้นนี่เท่ากันไหมเนี่ยดูก่อน เท่ากันไหม เฮ้ยเท่ากันด้วย อันนี้สี่สี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เฮ้ยนี่ตรงนี้ แล้วก็ปรับ นี่ตรงนี้เว้นเป็นกระจก กระจก ตรงนี้ วางไว้ แล้วก็ ไม้หมด เดี๋ยว EP 3เดี๋ยวผมจะลงเหมืองนะครับ หาเลย เดี๋ยวอาจจะไปนรก นี่ เดี๋ยวเราก็จะขุด ทำทาง โอ้โหแอปเปิลทอง เอ็นชาร์จ ขนมปังมาป้องกันไว้ ก็ไม่มีกล่องใช่ไหม โอเคขุดหินดีกว่า อะไรนะเหมือนเป็นถ้ำ แต่ว่าใช่ไหม เราต้องไปดูโอ้ถ้ำใกล้ๆบ้านด้วย โอ้โหทำเป็นบ้านได้นะแต่ผมไม่ชอบ แบบผมไม่ชอบ บ้านเป็นถ้ำ ขุดไป ไป แค่นี้ โอ้เบสเรามีตั้งเยอะแยะ4 อันโคตรเยอะ โปเตโต้อีก4 อันโอ้โห ครับอันไหนนี่อันนี้ ที่ขุด มาขุดกันเลยดีกว่า เย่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  ขุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ ไป แล้วก็ ไป ไปไปไปตรง ตรงอย่างเดียวพอขนาดนี้ ทำเป็นพื้นบ้านนะที่ผมขุดอ่ะ 30เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ฉลองซับนะครับ เพราะผมดีมากได้ตั้ง30ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามผมมา ตลอด เอาดินมา โหเกือบพังเนี่ย ไป จะหมดไหมเนี่ยอ้าว ปับปับปับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้อ้าว นี่แล้วก็ตรงนี้โอ้ยตก ตกอ้าวตกแล้ว ตก ตก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ไปไปไปอย่างเดียวตอนนี้ ไม้ไม่พอตอนขณะนี้ไม้เราก็ไม่พอ2 อันตึกไม่พอเดี๋ยวเราก็จะไปตัดไม้เพิ่ม ไม้เยอะหน่อย อยากตัดต้นไม้ใหญ่ อยากตัดต้นไม้ใหญ่ นี่ต้นไม้ใหญ่ ตัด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  ตอนนี้แบตผมก็ ค่อนข้างที่จะแบบ เย่ เหมือนเดิม ไป ตาตรงไปเลย ตรงนี้ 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 นี่ ตัดไป ตัดไปแล้วก็จะตัดไป ตัดไป ตรงไหนอีกอะนี่อีก
ลงไปข้างล่าง
นี่แล้วก็หมดต้นทันทีทันใดนั้น เราก็จะไป ต้นนี้ดีกว่ามันเหมือนจะใหญ่ ต้นนี้ใหญ่ ชอบต้นผมชอบตัดต้นใหญ่นะ ตัดน้ำมันดิ ไปเลย ทางไหนกะ มีแอปเปิลให้เราไหม ต้นไม้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็จะตัดตรงนี้ ไปเลยขุดเข้าไปขุดเข้าไป
มันใช้แบบ
เข้าไป
มือถือเครื่องมันเต็มปะ มือถือเครื่องมันเต็มปะ
ไม่ ฮะต้นไม้ ต้นนี้มันไม่ใช่ต้นใหญ่ โอ้มันหลอกมันมีบางอาจหลอกเว้ย นึกว่าต้นใหญ่ แค่ต้นกระตีเดียว
ที่มันทำไมวะลืม กดไปเดิน
วัดสกิน โหได้3-4อันนะต้นไม้ก็คงน่าจะพอ เย่เย่ ถ้าติดตามก็30คน เว้นนะ ก็จะมืดอีกแล้วเรา ไปเลยกดอย่างรวดเร็ว ไปยะ โอ้โห64ตั้ง2กองเนี่ย2สเปค นี่อันนี้อีกอันหนึ่ง ไปเถอะ ไปนอนกันเถอะ ไปนอนกันเถอะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า EP 3ผมก็จะสร้างบ้านเหมือนเดิม ไม่ได้ค่อยได้เสียงของ เธอเลยอ่ะ โอ้อาหาร กินโปเตโต้ ทอดกรอบ อร่อยจริงๆนี้โอ้โหโคตรอร่อย
ซีฟู้ดอันไหนบ้างนะ S
SEA ตรงนี้ สร้างบันไดดีกว่า
ซีฟู้ดอะไรอีกแล้ว F เหรอ F W O
ก็ FOOD เฮียเฮีย
ซีฟู้ด
ทางนี้ อันนี้ แค่นี้พอ แล้วก็ ทำเป็น2ชั้นครับ
S I
โอ้แกะ
U
ผมอยากมีสัตว์เลี้ยงอยากได้หมาแต่ว่าแถวนี้ไม่มีป่าพวกนั้นเลย
N
ตรงนี้ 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 แล้วก็ นี่ครับ เฮ้ย เย่เอาค่ะอีก2อันเดี๋ยวเรา ทำไมเราไม่ค้ามาเยอะๆ เราก็จะได้ทำเป็น อะไรอะลืมอีกแล้ว เอาหลังคาครับ โอ้โหไม่น่ากิน งานบางที หายาก เป็นชื่อที่หายากมาก ตัดตรงนี้ออกไป ก็ตัดตรงนี้นี่ง่าย แล้วก็ ไป
หายากจริง
คือไม่มีด้วย
อืม
แต่ลงคลิปบ่อยๆอ่ะ